สวัสดีทุกคนกันเองนะฮะก็อยู่กับผมไวฮันเตอร์ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน หน้าเดสก์ท็อปกันอีกแล้วกันนั่นเองนะ <laughs> นะโอเคนะก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลงเอ่อ ตัว mod เงาของเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า กันนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้คือเวอร์ชันใหม่มาแล้วอีกไม่นานก็จะ หนึ่งจุดเก้า กันนั่นเองนะฮะก็ก่อนอื่นนะฮะ เราอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่า Optifine ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด เนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วนี่ สามมี Add Support ของ Shader เข้ามานะฮะรอบนี้ก็จะมีเหมือนกันหรือเปล่านั้นเราอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับวิธีการลงเนี่ยเราจะต้องมีตัวเกม Minecraft ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า กันก่อนกันนั่นเองนะฮะ โอเค ซึ่งก็ new profile ไปแล้วก็พิมพ์อะไรไปก็ได้นะฮะว่าเออ หนึ่ง จุดแปดจุดเก้า โอเค save profile ฮะ แล้วก็เลือกที่นี้ แล้วก็ edit profile ฮะให้เวอร์ชันเป็น หนึ่งจุดแปดจุดเก้า ก็ได้ โอเค จากนั้นพอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยก็ ปิดตัวเกมก่อนฮะ ให้แน่ใจว่าตัว หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นี่ลงแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็ มาตรงนี้ฮะ install ฮะ ไปที่ Optifine ของเราที่โหลดมาเมื่อกี้นะฮะ กด install มันเสร็จ มีตัว คือถ้ามันจะกด install ไม่ได้นี่ ก็คือหนึ่งก็คือไม่มีตัวเกม Minecraft ของเวอร์ชันนั้นๆ จะต้องโหลดมาก่อน อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วคราวนี้ Optifine ของ หนึ่งจุดแปดจุดเก้า เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่ารู้สึกจะลงเฉพาะไอตัว Optifine ที่ตัวนี้นะ คือเวลาเราลง Optifine นี่ มันจะสร้างโปรไฟล์ใหม่ก็คือชื่อว่า Optifine มาเลยนั่นเองนะฮะ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไร เพราะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะฮะ คือคนบางคนนี่ไม่รู้วิธีการใช้นะฮะ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะ กูว่าแล้วว่ามันต้องมีนะฮะ ดีใจด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค ส่วนเวอร์ชันเกี่ยวกับเกมของ หนึ่งจุดแปดจุดเก้า ผมไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่ แต่ว่าคราวนี้เราก็มาดูตรงนี้ฮะ มาที่ Shader นะฮะ ใน Video Setting แล้วคราวนี้ Open Shader Pack ก็จะเปิดตัวโฟลเดอร์ที่เอาไว้สำหรับก๊อปพวก Shader Pack ที่เป็นพวกไฟล์ Pack Pack ต่างๆ พวกเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นไฟล์พวก WinRAR กับ WinZip นะฮะ ก็มาก๊อปลงใส่ตัวนี้ โดยจะรู้ได้ไงว่า สมมติว่ามันมีซ้อนอยู่สองไฟล์ก็คือไฟล์ไอของไอตัว Win WinRAR แล้ว WinZip เนี่ย เราคลิกเข้ามาในตัวของ mod เงาไอแพ็คเงาแล้วก็ดูนะฮะ ถ้ามันมีโฟลเดอร์ขึ้นว่า shader นี่ก็คือก็คือ ก็คือก๊อปตัว rar ตัวนี้นะฮะ งงใช่ไหมโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะ pause ลงตรงนี้ แล้วคราวนี้มาอยู่ตรงที่ new I R ใหม่เสร็จปุ๊บ ควย ไอเขียว ฮะก๊อปลงใส่นะฮะ คราวนี้นะฮะ ในโฟลเดอร์เคียวก็คือสมมติว่าเป็นโฟลเดอร์ที่เราโหลดมาแล้วเสร็จปุ๊บ มีไฟล์แบบนี้เข้ามา เราคลิกไปอีกรอบ ถ้ามันมีโฟลเดอร์ shader ตัวนี้แสดงว่านี่คือตัวนี้ก็คือแพ็คเงาของเรานะฮะ ให้เราก๊อปตัว ตัวแพ็คนี้ ลงใส่ใน Shader Pack นะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะบอกว่าการ์ดจอรุ่นอะไร จี พี แอล รุ่นเท่าไหร่ แล้วก็ OpenGL ในรุ่นเท่าไหร่ แล้วก็ การ์ดจออะไร GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ โอเค คราวนี้ก็ตอนนี้ ตอนนี้ Shader เราใช้เอ่อตัวของ Ultra อยู่ เดี๋ยวปรับเป็น Off ก่อนนะ Single Player เข้า Shader ฮะ ตรงตรงนี้ก็จะเป็น map ที่ผมสร้างอันนี้อยู่นะ โอเค เข้ามาเปิดเต็มจอฮะ เนื่องจากว่าคอมกูเทพแสดงอันนี้ไป คราวนี้ดูก่อนนะว่านี่ฮะ ก็โอเคอยู่บ้านภายนอกดูโอเคอยู่ แต่ถ้าใส่ mod เงาเข้าไปแล้วเป็นยังไง โดย mod เงาผมนี่มีทั้งหมดรวมทั้งสิ้นแล้วนี่ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวกันเองนะ ซึ่ง สิบเจ็ด ตัวนี้ล้วนแล้วเป็นตัวที่ใช้ได้ทั้งหมด แต่ว่าไอ้พวกถ้ามันจะมี fix นิดหน่อยเนี่ยที่มันต้องแก้เนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นของ Sonic Aether Unbelievable Shader นะฮะ ตอนนี้ของเวอร์ชัน สิบจุดสอง ตอนนี้ยังไม่ได้ทำออกมาให้เป็นแบบ สมบูรณ์สักเท่าไหร่ โอเคฮะ ส่วนใครก็นะฮะ แต่ว่าถ้าคอมไม่แรงนะฮะนี่แนะนำของ Q D A นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ ทำออกมาดี คือไม่ได้มืดอะไรมาก ถ้าใช้ Sonic Aether มันจะสวย พาน้ำมันทำออกมาสวย แล้วคราวนี้มันเออ มันจะมองมันแต่ว่าเวลามันส่องในความมืดเนี่ย มันจะแบบ ดูแบบไอ้มืดเกินอะไรเงี้ย แล้วมันก็ของ สิบจุดหนึ่ง เวลาใช้กับเวอร์ชันนี้มันยังมีบั๊กอยู่บางส่วนนะ แต่ถ้าเป็น Sonic Aether ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาทำออกมาคือตามแสงเลยนะ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ไม่หรอก แต่ว่าบอก แต่ว่า shader ของ Sonic Aether เขาทำออกมาดีไง ปัญหา คนก็เลยนิยมใช้กันบ่อย แล้วก็เสือกเป็นตัวที่แม่งกินสเปคโคตรเยอะ นะ โอเคครับ ยังไงก็ตามฮะวิธีการลง mod shader ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ ไปละ